ใครคือเฮีย เฮียมันมาจากไหนอะ
เฮียไก่เฮียข้าวเฮียลีนเฮียไข่
เฮีย เฮีย เฮีย
นี่เวลาเฮียเว้นมานะบอกก่อน
นี่เฮียอะไรเนี่ย อันนี้เฮียอะไรเนี่ย
อีลีนอีลีน
เฮียลิน
อีลีน เติมเบียร์
ใส่เฮียลินไปแล้วไงต่อ
แล้วก็ซดทีหนึ่งแล้วก็ข้าวตามเฮียข้าว
เฮียเข้าเลยปะ
ทุกอย่างเป็นเนีย
เอาอะไรบ้างเอาเลย
เฮียข้าวเฮียไข่แล้วก็เฮียไก่ แล้วก็เฮียทาง
เฮียข้าวไข่ไก่มันจะใหญ่ไปไหมวะ
ครบสี่อย่างเลยเดี๋ยวเฮียลีนเนี่ยอีลีนตาม
ขอคำโตๆพี่นาย
เฮียข้าวเฮียไข่ ไก่ โห ไอ้เหี้ย เอาออกเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยเหรอใหญ่ไปเหี้ยมันใหญ่ไป
เอาเลย เอาเลยเอา
อ้าม
โอ้โห
หู
เดี๋ยวมันต้องมีเฮียลีนตามดิ เฮียแข็งด้วยเฮียแข็ง
ทุกอย่างเป็นเนีย
เดี๋ยวกินให้หมดดีกว่างั้นรีบเล่นข้าวเฮียข้าวกับเฮียไข่แล้วกันอย่างเดียวไข่ข้นด้วย คนจาง ใส่เฮียซอสไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
มีแต่
มีนี่ปะเฮียปลาเฮียปลา
ไม่มีแต่ไก่ทำที่ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้พ่อมันกินได้ข้าวมันเป็นก้อนข้าวญี่ปุ่นอะ
มีเฮียปลาปะ เฮียปลา
แยม
เฮ้ย ไม่มีตัว เดี๋ยวนะมีเฮียอะไรไหมนะ
เฮียพร้าว
ใครวะ
เฮียมะพร้าวอะ
เหี้ยป่ะ
ไม่มี ไม่มี อันนี้พี่ไฟปกติยิงปืนอะไรใช้ปืนอะไรผมจะไว้ในเฮียซองเฮียซองเฮียซองกับเฮียพีเฮียพี
อย่าเฮียจะก้าวเนี่ย
เฮียเก้าเฮียเก้า
เฮียเก้า
แต่ต้องเฮียลินก่อนเฮียลินหิวน้ำ
เฮียก้าวแล้วก็ต้องเฮียหลังมะ เฮียป๊อกเฮียป๊อกเฮียป๊อกเฮียบาเฮียบา
เฮียลินอร่อยจริงเฮียลินอร่อยจริง กินข้าวแล้วเฮียลินเฮียลินกินข้าวต่อแล้ว อร่อยที่ไหนข้าวเนี่ย
ลอยไว้ไม่ได้
แล้วพี่ไม่ใส่ซอสเหรอพี่นาย
เต็มปากเต็มคำ
ได้ไปแล้ว ทำแบบมันเป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่ไก่ทอด ไข่ข้นวันนี้แดกมื้อนึงแพงที่ไหน
ไม่มีพี่นายเฮียนาวเฮียนาว เฮียนาว
ใครวะ
เฮียนาวไงมะนาว
มันไม่มี
เหี้ยนะ
รีบกินรีบกินเฮียลีให้มันเฮียลี เอาละ เฮ้ยเอาเฮียจานไปล้าง
แล้วก็ตอนเช้าโทรสั่งเฮียแก๊ป เฮียแก๊ปเสร็จโทรสั่งเฮียเว่นเฮียเว่นต่อ
ไม่ต้องเช้า เดี๋ยวต่อเลย
เฮียเว่น เฮียเว่นต่อ
ไม่ต้องเช้าเดี๋ยวต่อเลย
เดี๋ยวต่อเลยโอ้โห แล้วเฮียเว่นจะสั่งเนี่ยพี่นาย
เดี๋ยวไปสั่งตอน7 โมง หมด เคลินตาม
เฮียแข็งนะเฮียแข็ง
เฮียแข่งมันมีมดอยู่ข้างล่างก็ถุงมาครอบไว้ เฮียกินในถุง เฮียแข่งมันมีมดเอาตามเฮียน้ำก่อนเฮียน้ำ
เฮียลีนเฮียลีน
เฮีย ไม่รู้เติมเฮียลิน เฮียลินเฮียลินล้น มาแบบเฮียลิน เนี่ยวันหนึ่งกินได้ครึ่งขวด
ส่วนมากพี่สั่งอะไรข้าวกับข้าว
ข้าวญี่ปุ่นอะชอบกินอาหารญี่ปุ่น แกงกะหรี่ไก่ทอดอะไรพวกเนี้ยข้าวไข่ไข่ข้นอะไรเงี้ย
เดด อันนั้นญี่ปุ่นแล้วเหรอพี่
แกงกะหรี่ไงของญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วเวลาอิ่มใช่ไหม
แล้วก็
เฮียนอนเฮียนอนเฮียนอน
เฮียนอน
เฮียนอน
เฮียเอ็นเฮียเอ็นแล้วก็เฮียเอ็น
ว่าละ
ต่อเฮียลินกัน
แล้วก็เยโอมาเยโอมาต่อ
เฮียลิน นอนปุ๊บเฮียสับมาวางปุ๊บเล่น
แล้วก็เฮียแชท
เฮียเจ็บ ผมเฮียเฮียเฮีย
แล้วก็นั่นไง
อิ่มจริง
เออเฮียเอ็นก่อนเฮียเอ็น
อืม เฮียกัน
เนี่ย นอนจริง
ตามสเต็ป เฮียเต็ปเฮียเต็ป
ไม่มีแต่เฮียโอ้โห โอ้โห
แล้วนี่ไปไหนเฮียงูเฮียงู
เอาใจเย็นพี่นาย
เฮียงูไปไหนไม่ได้เฮียงู
เฮียกูอยู่ เฮียอิ่มเฮียอิ่มตอนนี้ เอาหมูบอลแล้วตอนนี้เล่นเฮียสร้างห้องเนี่ยเฮียห้อง เฮียหนึ่งเฮียหนึ่ง
ยังไง
เฮียหนึ่งเฮียหนึ่งเอาซีโฟแล้วซื้อไอ้ดีเฮียทงมาเลย
นะฮะ ผม
เฮียทงเฮียทงเฮียทง
แล้วพี่นายไม่เนี่ยใช่ไหมอ่ะเฮียไรอ่ะเฮียไร
ขี้เกียจหาแล้วเฮียอะไร ไอ้กูเกียจหา
แล้วพี่นายตอนเช้าไปเนี่ยเฮียตีมเฮียตีมเฮียตีม
เอาเข้าไป
อ่ะตอนนี้ไอ้นี่อยู่เคลิกเคลิกไม่เคลิก
เฮียดอมเพื่อดู
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่นอนยังเดี๋ยวพี่นาย
อิ่มนอนแล้วนอนเพิ่งตื่นนอน 3 ทุ่มครึ่งตื่นตี 1
อ๋อ
เฮียหมดเฮียหมด เฮียน้ำหมด เฮียเลยเฮียเลย ไอ้ว่าจะเอาเฮียคอมไปอัพโยน แล้วเฮียเข้าหมดแล้วเนี่ยทำไง แช่ให้แม่ล้าง
<laughs>
แช่ให้แม่ล้าง โอ้ยเฮียโคตรอร่อยวันนี้เฮียโคตรอร่อย เฮ้ยเฮียแก๊ปฟังเฮียแก๊ปฟัง
โอ้
เออ
พี่ชายผมเงินเดือนแสนยังนาย
ฮะ
เงินเดือนแสนฝากไว้ให้คิดสาวๆ
สั่งก่อนเฮียเว่นเฮียเว่นกันนะ
เฮียเว้น
<laughs> เย็ดเย็ด
จี
<laughs> เย็ดไปเย็ดเป็น
ไม่อันนี้เฮียแก๊ปอันนี้เฮียแก๊ป
แกปีครับแล้วเฮียทอมเฮียทอม
เฮียต้องมานอนนี่เฮียไก่เฮียข้าวมันไก่เฮียไก่เฮียไก่ มีเฮียไก่แล้ว มีอะไรเนี่ย
แล้วพี่ลายเล่นอะไรนี่ไปเนี่ยเฮียไฟเฮียไฟ
เล่นอยู่เฮียไฟเล่นอยู่เฮียโจ๊กเฮียโจ๊กมีเฮียโจ๊ก
เฮียบา
เฮียน้ำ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 
แล้วนั่นในแล้วเฮียเบ็ดอะเฮียเบ็ด
จะเป็น ไม่ไหวไม่สั่งหรอกไอ้เหี้ยอิ่มไม่รู้นอนเดียวกู ไอ้น้ำหมดแล้ววะเอาไงดีวะ เฮียดูดิเฮียน้ำมันหมดแล้วอะ ลงไอ้นี่เฮียหอเฮียหอ มีตี้นี่เฮียหอ เอ้ยเฮียสารเฮียสาร
แล้วดีแล้วราคาพี่ไปนี่เฮียเรียนเฮียเรียน
เออไปเดี๋ยวเฮียดิดเฮียดิดเดี๋ยว
แล้วนี่อะเฮียเคอะ
เดี๋ยวเฮียตีมกันเฮียตีม
เฮียเค อ่ะแล้วเฮียเคมีเนี่ยเฮียเคอะ
ดูเฮียตีมดิ ไม่มี
เอ้าหุ้นส่วนไงเฮียเค
รอเฮียเคเดี๋ยวจัดเฮียเคเฮียเคกับเฮียเอฟเฮียเอฟเอฟซีโอ้ยเฮียเพื่อนเฮียโดน
อุ้ยโอ้ยเฮียแดงนะเนี่ยเอาแยะ
มันที่แดงไงเฮียหาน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 เอ้ยไอ้นี่นะเฮียนะที่ถืออยู่เนี่ย
เหลือง เนี่ยโดนเฮียล้อเฮียล้อเฮียล้อโดนเฮียล้อ
เฮียนะเอ้ยเฮียบอม เฮียบอมเฮียบอม เฮียบอมเอ้ยเฮียซองด้วยเฮียโบเฮียโบเฮียอีโบ
อย่าไปหาเฮียปอดให้นี่ก่อนให้เฮียดอมมัน เฮียปอดเฮียปอด
เดี๋ยวผมไปนอนละทุกคน
บอกเลยถ้าซีโฟไปนอนกูบอกเลยหักกับกู
เฮียมีตัว
โอ้
ไงมันไงมัน
พี่ ผมยังไม่ได้นอน
เฮียไม้เฮียไม้เฮียต้นเฮียต้นเฮียต้น
เฮียล้ม
เฮียลงเฮียไม้เฮียไม้ เฮียซ้ำเฮียซ้ำ
เฮียนอนเฮียนอน
ไม่เอาไม่นอน
เฮียบอกเต็ม
<laughs>
สามหัว
นอนอะไรนอนอะไรเฮียนอนอะไรตอนนี้โอ้ เฮียมานอนอะไรตอนนี้เฮียเอ้ยไม่เอาไม่นอนไม่นอนขอวันนึงขอวันนึงขอยาววันนึงขอยาววันนึงอะไรเฮียโฟทำคลิปกับใครปกติ
ตามคนเดียวส่วนมาก
อะไรเฮียโฟรู้สึกไงเข้าพีเอสมาสนุกไหมเข้าพีเอสมามีความสุขไหมสนุกปะ
ฮะ
เย็ดเย็ด
สนุกขึ้นก็ดีขึ้นมีเพื่อนเยอะขึ้น
มุออนดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมีดีขึ้นเย็ดเย็ด
สนุกปะพีเอสมา
พี่วีลองจูสองนิ้วหน่อย
เย็ด
<laughs> โอเค
ชี้นิ้วชี้นิ้วอะไรทำอะไรกูเนี่ย อะ เดี๋ยวทำอะไรกูเนี่ย
เปล่าพี่
เดี๋ยวบอกกูก่อนทำอะไรกูดิ
ไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยไหนดูนะ โอ้ยมีตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮียเป็นเฮียเป็นเจอเฮียเป็นนั่นนี่เอาตายหมด